ลองจินตนาการดูสิว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจการอย่าง Apple Google และ Facebook เพราะธุรกิจเหล่านี้จะสร้างความมั่งคั่งทางการเงินให้กับคุณได้อย่างมหาศาล ใครๆก็ต้องการย้อนเวลากลับไปเพื่อเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเหล่านั้น การเป็นคนแรกๆนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจ ซึ่งธุรกิจที่ดีของวันนี้และอนาคตคืออุตสาหกรรมสุขภาพและการใช้ชีวิตที่ดี เราขอแนะนำบริษัท LifeVantage บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ของอเมริกา เป็นผู้ค้นพบนวัตกรรม เป็นเจ้าของสิทธิบัตรเทคโนโลยี เนิร์ฟ ทู ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและชีวิตผู้คนไปตลอดกาล ผลิตภัณฑ์ของ LifeVantage จะสร้างรายได้มหาศาลในอุตสาหกรรมชะลอวัย และอีกไม่นาน ทั่วโลกจะรู้จักเทคโนโลยีที่ช่วยกระตุ้น เนิร์ฟ ทู อย่างกว้างขวางมากขึ้น LifeVantage เป็นบริษัทผู้นำที่สร้างผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณดูหนุ่มขึ้น สาวขึ้น แข็งแรงขึ้น จากภายในสู่ภายนอกและจากภายนอกสู่ภายใน วันนี้เรามาหยุดใช้สารต้านอนุมูลอิสระกันเถอะ แล้วหันมาใช้ตัวกระตุ้น เนิร์ฟ ทู ที่จะผลิตสารต้านอนุมูลอิสระด้วยร่างกายของเราเอง และนี่จะเป็นอนาคต LifeVantage กับผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลลัพธ์จริง รับรองโดยสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยระดับโลก ผลิตภัณฑ์แห่งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก โดยสื่อมวลชนชั้นนำเช่น สถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี เอ็น บี ซี The Wall Street Journal ได้ตีพิมพ์วารสารทางการแพทย์ ถึงสินค้าตัวแรกของบริษัท คือ Protandim ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้จริงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ วัน ทำให้ร่างกายของเราดูอ่อนเยาว์ อ่อนวัย และแข็งแรงขึ้น เราคือบริษัทแรกที่พัฒนาเทคโนโลยี เนิร์ฟ ทู ให้มาอยู่ในรูปแบบของสกินแคร์ในชื่อ True Science ที่จะช่วยลดสารอนุมูลอิสระจากภายนอกได้ภายใน ยี่สิบแปด วัน จะทำให้ผิวของคุณลดริ้วรอย ดูอ่อนวัยมากยิ่งขึ้น
True Science.
Axio เครื่องดื่มเพิ่มพลังกาย ให้ความสดชื่นแก่ร่างกาย สมองปลอดโปร่ง มีโฟกัส และจิตใจที่ผ่อนคลาย Axio คือเครื่องดื่มเพิ่มพลังกายปราศจากน้ำตาลและสารกระตุ้นให้ความหวาน และสีจากธรรมชาติ มีผลทันทีและต่อเนื่อง LifeVantage เป็นบริษัทที่สามารถสร้างเครือข่ายนักธุรกิจอิสระทั่วโลก มีระบบที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ สร้างรายได้และผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว ไม่มีขีดจำกัด เป็นหลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน โดยการสร้างเครือข่ายผู้ใช้ซ้ำ เปรียบเสมือนคานผ่อนแรง ให้กับนักธุรกิจอิสระทุกคน โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก กล่าวว่า คนที่รวยที่สุดมักมองหาและสร้างเครือข่าย LifeVantage จะสอนให้คุณสร้างคานผ่อนแรง และสร้างเครือข่ายเพื่อให้คุณมีรายได้อย่างมหาศาลและไม่มีที่สิ้นสุด นักเขียนหนังสือเศรษฐศาสตร์กล่าวว่า ในปัจจุบันธุรกิจที่จะสร้างรายได้อย่างมหาศาลก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม เพราะผู้คนทั่วโลกหันมาใส่ใจสิ่งนี้มากขึ้น และธุรกิจนี้จะเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ระดับแสนล้านบาท เช่นเดียวกับ LifeVantage ปัจจุบันคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือคนรุ่นเบบี้บูมเต็มใจที่จะใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษาสุขภาพและดูแลความงามของตัวเอง ดังนั้นนี่คือโอกาสในการสร้างธุรกิจที่น่าสนใจมาก และยังเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับคนทุกเพศทุกวัย LifeVantage จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก เพราะ LifeVantage สามารถจ่ายผลตอบแทนที่คุ้มค่า และสร้างความพึงพอใจให้กับเครือข่ายนักธุรกิจและผู้ใช้ทั่วโลก จึงเต็มใจที่จะออกไปนำเสนอโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้อื่น และนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะ LifeVantage เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีการเจริญเติบโตและประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดหลักทรัพย์
Real Salt Lake.
บริษัท LifeVantage ยังเป็นผู้สนับสนุนทีมฟุตบอล Real Salt Lake ทีมฟุตบอลอันดับต้นๆในเมเจอร์ลีกของอเมริกา และยังเป็นผู้สนับสนุนเกมอันโด่งดังทั่วโลกอย่างฟุตบอลฟีฟ่า สองพันสิบห้า อีกด้วย ลองถามคนที่ชวนคุณมาถึงรายได้ที่คุณจะได้รับจาก LifeVantage ดูสิ รายได้แบบนี้แหละที่จะเปิดใจคุณ และเปิดโอกาสให้คุณมาสร้างความมั่งคั่งจาก LifeVantage ทั้งคุณและผู้ที่ชวนคุณมา สามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จร่วมกันใน LifeVantage ได้ โอกาสที่เยี่ยมยอดแบบนี้ไม่ได้เข้ามาหาคุณง่ายๆ ลองคิดถึงคนที่คุณอยากชวนมาทำธุรกิจดูสิ LifeVantage เป็นบริษัทที่มีการเติบโตทางธุรกิจหลายหมื่นล้านบาท และวันนี้ประตูของความสำเร็จกำลังเปิดรอรับคุณอยู่ ลองถามคนที่ชวนคุณมาว่า คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร